สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ vatemax Channel กันอีกแล้วนะครับ วันนี้เรามาอยู่กับฮีโร่ Volkath กันนะครับทุกคน ก็ช่วงแนะนำสกิลถ้าใครเคยดูแล้วสามารถกดที่ลิงก์ใต้คลิปนะครับ เพื่อกดข้ามได้
เริ่มด้วยสกิล passive นะครับผม การตีหนึ่งครั้งจะติด stack การตีครบ สี่ ครั้งจะได้โล่ เห็นสีขาวๆใช่ไหม แล้วก็จะได้โบนัส damage อีกหนึ่งฮิตขึ้นมานะจากการ stack ระเบิด แต่จะเห็นว่าไม่ได้โล่แล้วนะ เพราะว่าโล่มี cooldown แปด วินาที แล้วเราจะเห็นได้ว่าทุกการใช้สกิลจะทำให้ติด stack ทั้งหมดเนี่ย ulti ก็ได้ ทั้งหมดเลย ส่วนสกิลหนึ่งเป็นการตวัดดาบไปทั่วตัวนะ แล้วเกิด damage ถ้าศัตรูติดสัญลักษณ์ Doom บนหัวจากสกิลสอง พอเราใช้ท่าหนึ่งซ้ำอีกครั้งหนึ่งจะทำให้ศัตรูติด stun ท่าสองเนี่ยเมื่อ mark โดนแล้วจะสามารถกดอีกครั้งหนึ่ง ก็ warp ไปหาศัตรูได้ตามวงที่เห็นนะ สกิลสองจะถูก reset เมื่อใช้แล้วศัตรูตายนะ เนี่ยสามารถใช้ได้ครั้งหนึ่ง หรือถ้าเราปามือไปแล้วอะศัตรูตายทันที ก็ reset เหมือนกันนะกับ creep ก็ได้เหมือนกันนะ นี่ส่วน ulti ของ Volkath จะขึ้นขี่ม้า แล้วได้ความเร็วในการเคลื่อนที่เพิ่มขึ้นนะ แล้วเพิ่มความอึดด้วย ห้าเปอร์เซ็นต์ ถึง สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ตามเลเวลของ ulti
Stack ตอน ulti ช่วยเพิ่มอมตะอีก ศูนย์จุดห้า วินะ เก็บเพิ่มได้ สาม ครั้ง
สามารถกดตีเป็นวงกว้างเมื่อลงม้าจะทำ stun ศัตรูรอบตัว และมีเป็นอมตะถึง สามจุดห้า วินาทีและเมื่ออมตะหมดจะได้เลือดคืน ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ combo ของฮีโร่ Volkath นั้น คือการใช้ท่าสองในการเปิด ปาไปแล้วเมื่อโดนก็กดตามไปแล้วกดท่าหนึ่งทันที แล้วกดตีอีกครั้งหนึ่งจะทำให้ครบ stack สี่ครั้งและระเบิดทันที ดูใหม่นะ นี่มันจะครบสี่ stack พอดี ซึ่ง damage ของตัว Volkath จัดอยู่ในประเภท Burst Damage นะ คือทำ damage จำนวนมากในระยะเวลาสั้นๆ เรามาดูกันนะครับว่าฮีโร่ของเต็มกันทั้งคู่เลยนะ จะเห็นได้ว่าหนึ่ง combo คือการแปะมือไปแล้วการพุ่งไปแล้วกดท่าหนึ่งแล้วตีเนี่ย พร้อมกับ stack ระเบิด จะทำให้ Florentino เลือดต่ำกว่าครึ่งหลอดได้ ในชุดเดียว เพราะฉะนั้นถ้าพูดถึง mage หรือว่า carry ไม่มีทางรอดแน่นอน ถ้าเกิดตัวไหนรอดก็กด ulti ตามเข้าไปได้
ส่วน rune นะครับ ใช้เจาะร้อยห้อย cri หรือว่าใส่ rune Spirit เป็น Assassinate ก็ได้นะ ได้ทั้งสองอย่างเลย พลังแฝงใช้ตายเกิดนะครับ หรือว่าใช้สีแดงก็ได้นะ ไอเทมจะเน้นไปทาง damage ล้วนๆเลยนะครับ จะได้ burst damage ได้สูงสุดนั่นเอง เอาละครับ วันนี้เรามาเล่น Volkath เจอกับ Florentino นะครับ จริงๆมันมีวิธีสู้อยู่ก็คือรอเราเลเวลสี่ก่อนนะครับ แล้วค่อยไปสู้กับเขา อันนี้คือวิธีที่ง่ายที่สุดนะครับ ที่เราจะทำได้ แต่ว่าเวลา trade กันในเลนเนี่ย เราไม่สามารถที่จะยืนตบกับเขาตรงๆ แล้วชนะได้นะครับผม ถ้าเกิดปามือโดนเขาเนี่ย เราปั่นหนึ่งที เต็มที่ก็ทำให้เขาเจ็บได้ประมาณครึ่งหลอดเท่านั้นเอง ถ้าเกิดในจังหวะนั้นเขาปาดอกไม้สวนเราเราตายได้เลยนะครับ ก็แนะนำว่าอย่าเพิ่งสู้กับเขาจนกว่าจะเลเวลสี่ แต่ก็มีวิธีที่จะสู้ได้เหมือนกันนะครับ ในจังหวะที่เขาปาดอกไม้แล้วรำเสร็จไปแบบเพิ่งเสร็จทันทีเลยนะ แล้วเราปามือโดน อันนั้นอ่ะเราสามารถพุ่งไปแล้วก็ตอดเขาได้หนึ่งจังหวะ แล้วก็เดินออกมาเลยนะครับ ถ้าเกิดดอกเขารีเสร็จเมื่อไหร่เราอาจจะเจ็บหนักได้ ก็จะมีฟอร์เรนสองประเภทนะครับ ยืนตบ auto จน creep ตายกับใช้ดอกเล่นๆน่ะ ถ้าเกิดเจอฟอร์เรนที่ใช้ดอกเล่นๆเพื่อเคลียร์ creep นะครับ ก็อาศัยจังหวะช่องว่างนั้นแหละ ที่ skill ดอกไม้เขา cooldown อยู่ในการปามือเข้าไป ถ้าเกิดโดนก็สามารถตอดเขาได้หนึ่งครั้ง แต่ถ้าเกิดเขายังไม่ได้ใช้ดอกไม้นะครับ อย่าเข้าไปตอดนะครับ เราไม่คุ้มนะครับ เขาสวนมา หรือว่าเราไม่ต้องจำเป็นต้องสู้ก็ได้นะครับ จนเลเวลสี่เราไปเดินเติมเลนนู้นเลนนี้จะดีกว่านะครับ เหมือน offlane ปกตินะครับผม แต่ Volkath มันไม่มี skill การเคลื่อนที่นะครับ ที่เป็น skill ปกติไม่นับ ulti นะ เวลาเคลื่อนที่ใน map เราใช้ skill ธรรมดาในการเคลื่อนที่นะซะส่วนใหญ่ ก็คงไม่มีใครกด ulti เพื่อย้ายเลนกันหรอกนะครับ เพราะว่า cooldown มันค่อนข้างนานนะครับสำหรับตัว Volkath เรียกได้ว่าประมาณนาทีหนึ่งเลยทีเดียว ก็ในช็อตนี้นะครับ ผมประมาณการว่าถ้าเกิดได้มังกรเล็กเนี้ยจะเลเวลสี่พอดีนะ แต่ว่าถ้าเกิดเราเข้าไปแป๊กเมื่อไหร่ ในช็อตเนี้ยเราอาจจะตายเอง แต่ว่าเรามี sprint อยู่ เรามีโอกาสแก้ตัวครั้งที่สองได้อยู่ดี ก็เลยคุ้มที่จะเสี่ยงในจังหวะนี้นะ กลายเป็นว่าเราลาดเขาได้แล้วก็กด ulti วิ่งไล่เขาได้เลย ฟอร์เรนมันไม่มี skill การเคลื่อนที่นะครับ เพราะฉะนั้นเขากด sprint เขาก็ไม่รอดอยู่ดีนะ ก็จะนับ ulti ของฟอร์เรนเป็น skill การเคลื่อนที่ก็ได้นะครับ แต่เมื่อสักครู่เขาเลเวลสามนะครับ เราไปปล้นเลเวลสี่เขามาคือ Volkath เนี่ยถ้าเกิดสี่ก่อนได้ก่อนอีกฝั่งอ่ะค่อนข้างที่จะโกงอยู่พอสมควรเลยนะครับ เพราะว่ามันมีอมตะนั่นเอง รวมไปถึง damage ที่มันจ่ายออกมามันค่อนข้างแรงนะครับ รวมถึง speed การเคลื่อนที่ที่แบบ จะว่าไงเดียถ้าไม่มีแบบ skill วอปแวบวอปแวบมันแทบจะหนีไม่ได้เผื่อใครงง skill วอปแวบก็คือ skill การเคลื่อนที่ทั้งหลายแหล่ในเกมนะ ไม่ว่าจะเป็นมูราดหรือเพนที่โดดแบบไกลแบบสุดจออะไรประมาณนั้นได้ ก็เช่นเคยนะครับ เรายังไม่มี ulti เราก็เสี่ยงตายนะครับ ถ้าเกิดเผชิญหน้ากับฟอร์เรนตรงๆ เพราะว่าตัวเราอ่ะไม่มีโอกาสที่จะสู้เขาได้นะครับ อันนี้ขอเตือนไว้ ถ้าเกิดเรายังไม่มี ulti ก็ติ่มๆนิดนึงอย่าเพิ่งไปห้าวกับเขา เพราะเขาแรงกว่าแน่นอน ก็ประมาณนี้นะครับ รอเคลียร์ creep กันอย่างเดียวนะ ถ้าเกิดเขาปาดอกมาเราเดินหนีอย่างเดียวนะครับ อย่าไปอยู่ในดงดอกไม้นะครับ ถ้าเกิดเขาปาอัด creep อะไรอย่างเงี้ย แล้วเขาเลเวลสี่แล้วเขาสามารถต่อระยะจากดอกไม้รอบๆ creep นั้นมากระโดดใส่เราอีกรอบหนึ่งได้นะ ก็ระวังไว้ด้วย เอาละครับในช็อตนี้นะครับเราเคลียร์ creep ของเราเสร็จแล้วนะครับแล้วก็มองดูอีกว่าด้านบนเริ่มจะมีประเด็นกันแล้วเราเลยตัดสินใจเดินขึ้นไปถึงด้านบนเลยนะครับ ก็ทิ้ง creep ไปเลยก็ได้นะครับไม่อย่างนั้นป้อมบนจะแตกเอานะครับในช็อตนี้คือศัตรูโผล่ด้านบนเยอะมากถ้าเกิด offlane ไปเติมได้ทันเนี่ยมันจะสามารถที่จะช่วยให้ได้เปรียบใน team fight ค่อนข้างมากนะครับเพราะว่าจำนวนคนใน team fight ของเราจะมากกว่า ก็ถ้าเป็น comp carry สองอย่างนี้เราเป็นช่วงกลางเกมต้นเกมนะครับบอกเลย Volkath อย่างชอบเลยเพราะว่าถ้าเกิดเขาไม่มี damage แรงพอที่จะล้มจังหวะที่เราอยู่บนม้าได้เนี่ย ก็โดนไล่ยับแน่นอนนะครับแล้วเขาไม่สามารถยืนตบกับเราได้ด้วยนะเพราะว่า damage ของเขาอะเบากว่าของเราช่วงนี้ ก็เนี่ยแหละครับผลจากการเดินขึ้นมาเติมด้านบนนะครับจะทำให้ทีมค่อนข้างได้เปรียบเลยนะครับจากเดิมที่อีกทีมจะเอาป้อมบนไปฟรีๆแบบเราแบบยับเยินเลยนะกลายเป็นว่าป้อมล่างเราก็ยังปลอดภัยอยู่ด้านบนเราก็ได้ป้อมของฝั่งนู้นไปแถมบวกฮีโร่ที่เขาพลาดเข้ามาบวกกันลึกเกินไปก็ถือว่าคุ้มมากๆเลยนะครับสำหรับการทิ้ง creep แค่กองเดียวแล้วมาเอาประโยชน์ตรงนี้ก็เลือกเอานะครับในบางสถานการณ์ช่วงก่อนห้านาทีทิ้งได้ก็ทิ้งนะครับแต่อย่าทิ้งมากเกินไปนะไม่งั้นจน ก็ balance เอาดีๆคิดว่าทำอะไรตรงไหนคุ้มก็ไปนะครับก็ถ้าบางจังหวะฟอร์เรนเปิดเราได้ก่อนนะครับเราค่อนข้างเสียเปรียบเลยนะครับถ้าเกิดเราปา skill สองไม่โดนนะถ้าเกิดปาช็อตแรกพลาดแล้วมีโอกาสตายสูงนะครับก็ต้องรีบกด ulti กันเลยทีเดียวในช็อตนี้ไม่งั้นเขาอาจจะรำเราแบบรัวๆจนตายได้เลยเพราะว่า damage มันค่อนข้างแรงนะครับฟอร์เรนในการที่จะฆ่าเขาได้เนี่ยเราต้องเปิดเขาได้ก่อนนะครับคือปามือโดนไปจังหวะที่เราเลือดเต็มอยู่แล้วเราก็พุ่งเข้าไปแล้วกด skill หนึ่งหลังจากนั้นเราก็กด ulti ตามนะครับฟอร์เรนที่ไม่ได้ช่ำพอนะครับเขาจะรำเราไม่ได้ตอนอยู่บนม้านะครับเพราะว่ามันลื่นไหลเกินไปตอนจังหวะที่เราอยู่บนม้ามันจะทำให้เขารำยากนะครับแล้วก็รับ damage เราไปรัวๆจนเขาอาจจะแบบตายแบบงงๆได้เลยนะแต่ถ้าเกิดในช็อตที่เขาเปิดเราได้ก่อนมันจะเป็นสภาพนี้แหละก็เราจะเจ็บหนักก่อนที่จะมีโอกาสได้ทำ damage ใส่เขานะครับเพราะฉะนั้นเราก็จะมีโอกาสตายสูงนะครับเพราะฉะนั้นถ้าเกิดโดนเปิดก่อนก็ถอยดีกว่า แต่ว่าในช็อตนี้นะครับผมพลาดอีกหนึ่งช็อตนะครับเพราะว่าในจังหวะที่ผม ulti กำลังโหลดไม่เสร็จเนี่ยเขาสามารถเปิดมาได้แล้วถึงตัวเราพอดีแล้วในจังหวะนี้คือผมไม่มี sprint ด้วยก็สำหรับ spell sprint นะครับเขาจะใช้ในจังหวะที่ต้องการวิ่งไล่ต่อหรือว่าจังหวะวิ่งหนีนะครับในกรณีถ้าลงม้าไปแล้วหรือว่าไม่มี ulti นั่นเอง ก็สำหรับตัว Volkath นะครับในช่วงที่ไม่มี ulti Volkath จะค่อนข้างอ่อนแอนะครับเพราะว่าตัวมันเนี่ยมันจะออกเป็น item damage ล้วนๆนะเพราะฉะนั้นมันไม่มีประสิทธิภาพในการยืนค้ำไฟแน่นอนแต่ถ้ามี ulti เมื่อไหร่คือมันยืนเต็มเวลาคือไม่มีทางฆ่ามันตายได้ในเวลาที่มันอมตะอยู่ก็ในจังหวะเข้า team fight นะครับเราก็รับหน้าที่ค้ำให้เพื่อนได้สุดจัดเลยนะครับคืออีกทีมเนี่ยอยู่ในป้อมเราก็เข้าไปได้ป้อมกันดื้อๆเลยแบบนี้แหละ ก็ด้วยพลังแฝงที่เอามานะครับมันกัน ซี ซี ใต้ป้อม บวกกับรองเท้ากัน ซี ซี มันกัน ซี ซี ถึง หกสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับผมก็ช่วยลดโอกาสในการ ulti ลงมาแล้วแป๊กนะครับเพราะว่าติด ซี ซี ตายคาป้อมอะไรทำนองนั้นก็ขนาดผมเอากัน ซี ซี มาขนาดนี้นะครับมันยังติด ซี ซี ตายได้เลยนะครับในช็อตช็อตนี้เขากดพอดีในจังหวะที่ผมกดพอดีเลยก็ผมเชื่อว่าหลายๆท่านก็เจอปัญหาเดียวกับผมเหมือนกันนะครับเรื่อง ซี ซี ก็พลังแฝงที่ยกตัวอย่างให้เมื่อสักครู่ก็เป็นอีก choice หนึ่งนะครับที่เป็นตัวเลือกให้เพื่อนๆนำไปใช้ได้ ก็เกมนี้ถือว่าอีกทีม ซี ซี หนักไหมผมมองว่ามันก็ค่อนข้างหนักพอสมควรนะครับเพราะว่าทุกตัวแม่งจ่าย ซี ซี ได้หมดเลยคือฟอร์เรนเนี่ยมันก็งัด stun ได้แลสก็ stun หนักเลยตัวนี้แล้วก็เอเลนดอร์มันก็ผลักได้ถูกไหมโมเลนมันก็ผลักได้บาดัมก็งัดได้คือแบบก็ถ้าโดนต่อกันใน team fight รัวๆเราก็ร่วงได้เหมือนกันนะครับแบบต้องปล่อยจอยกันเลยทีเดียวเพราะว่าขยับไม่ได้ก็หาดักพุ่มไปเรื่อยๆนะครับถ้าเกิดนับจาก comp ทีมเรานะตอนนี้นะดักพุ่มคือใครเดินเพเยอมาตัวเดียวบอกเลยแตกแน่นอนคือ damage burst แต่ละตัวคือ burst damage เดี่ยวค่อนข้างแบบสุดจัดก็ตัวเราเป็น damage เดี่ยวค่อนข้างแรงนะครับวีร่าเนี่ย damage เดี่ยวก็ค่อนข้างสุดจัดเหมือนกันแต่ว่าตัวมันนั่นแหละมันไม่มี skill หนีแค่นั้นเองจริงๆมันแรงแล้วก็มีแผงหลังเป็นยอนกับลาวิลอีกเราเข้าไปค้ำไฟให้เพื่อนๆแล้วก็ให้พวกนั้นยืนยิงฟรีก็ success แล้วนะหรือไม่ก็ถ้าเกิดเราแบบ เข้าไปแล้วกด ulti ได้ทันเราก็สามารถล้วงแนวหลังของเขาได้ด้วย ก็โดยปกติ Volkath จะเล่นแบบนี้นะครับแต่ว่าเกมนี้เนี่ยแนวหลังของเราเป็นริกเตอร์มันการ carry ไม่ได้นะครับคือถามว่าการได้ไหมมันไม่ได้การได้สุดเท่าโรมมิ่งปกตินะครับผมเพราะฉะนั้นในช็อตนี้คือแผงหลังเราก็พังเหมือนกันนะครับแผงหลังเขาก็พังเหมือนกันกลายเป็นว่าแลกๆกันไปนะครับในช็อตนี้อ่ามาพูดถึงตัวฟอร์เรนกันอีกรอบนะครับคือถ้าเกิดเลยช่วงกลางเกมมาแล้วเนี่ยเราแทบจะไม่ต้อง trade กับมันตัวต่อตัวเท่าไหร่แล้วนะเพราะฉะนั้นในจังหวะต้นเกมที่เรามี ulti เราก็ใช้ใช้ในการกดเขาไปก็ได้นะครับผมในจังหวะที่เราปามือโดนแล้วก็ skill หนึ่งใส่เขาเรากด ulti ตามแล้วก็ไล่เขาสุดได้เลยส่วนใหญ่นะครับฟอร์เรนจะเถียงเราไม่ได้นะครับในจังหวะที่เราเปิดเขาได้ก่อนเพราะว่าจังหวะที่เรา combo เสร็จด้วยการกด skill สองกับ skill หนึ่งเรียบร้อยแล้วเนี่ยเขาจะเหลือแค่ประมาณครึ่งหลอดเท่านั้นเองเว้นแต่ว่าเขาจะออก item tank ล้วนๆนะครับแต่ก็ไม่ได้มีผลกับเรามากขนาดนั้นนะครับเพราะว่าเราไม่ได้ยืนเลนกับมันแบบนานมากเท่าไหร่ก็ด้วย ulti ของ Volkath นะครับถ้าเกิดเอาไปช่วยล้วง carry ใน team fight ฝั่งตรงข้ามเนี่ยมันจะยืนยิงไม่ได้นะก็ถือว่าเอาไปเข้า team fight จะคุ้มกว่านะครับก็เรียกได้ว่าออก damage มาล้วนขนาดนี้นะครับแทบจะแปะหนึ่งทีแล้วก็ปาดแล้วก็ตีแล้วก็หายกันเลยทีเดียวนะเพราะว่ามันแรงมากชุดหนึ่งก็หลายพัน damage นะครับผมก็ จี จี นะครับสำหรับเกมนี้ใครอยากเอา Volkath มาแก้ฟอร์เรนก็ได้อยู่นะครับทำตามที่ผมบอกก็น่าจะมีประสิทธิภาพสูงในการสังหารฟอร์เรนที่ได้เปรียบแล้วนะแต่ว่ามันก็จะมีจุดอ่อนอยู่ก็คือในจังหวะที่เราไม่มี ulti นะครับผมก็อย่าไปยุ่งกับเขาเพราะตอนนั้นเราน่าจะสู้ไม่ได้ ก็จนแล้วจนรอดนะครับ ขอกล่าวไว้ตรงนี้ก่อนมันก็ขึ้นอยู่กับ step ใคร step มันกลืนใครกลืนมันอยู่ที่ skill play ด้วยนะครับ ถ้าเกิด Volkath สามารถที่จะกะจังหวะปามือเข้าไปในจังหวะที่ฟอร์เรนไม่มี cooldown skill ดอกไม้เขาก็ตอดฟอร์เรนได้ฟรีแล้วฟอร์เรนก็เจ็บหนักนะครับ ถ้าโดนไปสักสองชุดก็แทบตายแล้วนะครับผมก็ถ้าเกิดในฟอร์เรนที่ช่ำๆนะครับเขาก็จะดองดอกไม้ไว้นะครับ รอจังหวะที่เราพุ่งเข้าไปแล้วเขาก็จะใช้กับเรา แล้วถ้าเกิดเขารำได้เป๊ะพอเนี่ย damage ของ Volkath มันจะไม่พอในการสู้กับฟอร์เรนนะ เพราะว่าตัวฟอร์เรนอ่ะมันจะจ่าย damage ได้เร็วกว่า ของ Volkath มันจะมาเป็นชุดๆ ถ้า cooldown โหลดไม่เสร็จมันก็ไม่มี damage ต่อนะครับ เพราะว่าตีธรรมดามันถามว่าแรงไหมมันก็แรงนะครับ แต่ว่าถ้าเทียบกับไปยืนตบกับฟอร์เรนตรงๆเขารำเรายับแน่ เผลอๆเราไม่ได้ตีสวนด้วยนะ จังหวะที่เขารำอยู่เนี่ยวอบแวบวอบแวบเนี่ยเราตีสวนแทบไม่โดนนะครับผมโอเคครับ อันนี้ก็เป็นวิธีการสู้กับ florentino ด้วย Volkath ของผมนะครับ ถ้ามีอะไรผิดพลาดไปก็ขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะครับ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ผมด้วยนะครับ จะเป็นตัวอะไรต่อไปนั้นรอติดตามนะครับผม ส่วนวันนี้ก็ขอลาไปก่อน สวัสดีครับ